สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาปล่อยสกุชี่นะคะ ตำหนิก็มีบางเลยนะ
คณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่
นี่นะคะ 2015 นะ บอเชียนสีชมพูนะคะ
ที่ศาลาสหกรณ์สมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดวันนี้
แท็กคิตตี้น่ารักมาก
มีข้าราชการคณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆ
โอเคเดี๋ยวเรามาบีบความสโลว์กันเลย
ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมนาย
นี่นะคะ ความสโลว์แต่ตำหนินะคะ
กาญจนภักดี
ตรงนี้ตรงนี้
นายเทศบาล ชมพูสุวรรณอำเภอวังทองจังหวัดชลบุรี เทศบาลตำบลเขาพระโมงจังหวัดชัยนาท ชมรมผู้สื่อข่าว
คือมันร้าวทีมันก็ไม่ได้ร้าวเยอะอะไรเวอร์วังนะคะ
ผู้สนับสนุนสาธารณสุขและสสว
แล้วก็ตรงนี้
รุ่นที่ 24 จากพรรคพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี
ก็ตรงนี้
ศูนย์การเรียนรู้การดำเนินการและวิชาการมีส่วนร่วม
แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อำเภอเจาะยาวจังหวัดพังงา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก
เราเพิ่งมาเห็นนะ
คณะกรรมการมูลนิธิดำรงสุขบริหาร
นี่นะข้างหน้าเห็นกันหรือยัง
พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาและ
เพิ่งได้มาวันนี้เองอะ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ตำหนิเหลือมาก
สำนักงานเทศบาลตำบลนาดีเทศบาลอุบลราชธานี
แล้วก็ตรงนี้ นิดนึง
ผู้บริหารครูนักเรียน โรงเรียนมาลาสวรรค์พิทยาอำเภอบ้านนา
นุ่มสโลว์นะคะ
สมาชิกอสมจังหวัด
ส่วนตรงโบตรงไหนไม่มีนะคะตำหนิ
ศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เราเพิ่งมาเห็นนะ เราจะขอ
และครอบครัว
ขายในราคา 250 บาทนะ
โรงเรียนและก็
ID ไลน์ให้ใต้คลิปนะคะ
คณะครูและนักเรียนวิทยาลัย
อันนี้คือปล่อยนะ จริงๆแล้วเราเพิ่งได้นะเนี่ย
ผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนที่จังหวัดสุรินทร์
โอเคค่ะ 250 บาทนะ ใครสนใจรีบทักมาเลยค่ะ ยังไงคลิปนี้เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ้านหนองแฝกตำบลหนองผืออำเภอ
บ๊ายบาย
เสนอ